คลิปนี้นะครับจะตอบคุณจตุพรนะครับในฐานะสมาชิกพรรคประชาชนนะครับนะกรณีที่คุณจตุพรนะครับนะมีคำถามว่ากรณีพรรคส้มนะครับนะสนับสนุนรัฐบาลชั่วคราวถูกไหมครับ คือไปโหวตแล้วก็ไม่เข้าร่วมรัฐมนตรีนะครับนะแล้วคุณจตุพรถามว่าทำไมไม่เข้าไปร่วมบริหารไปเลยล่ะจะได้วัดฝีมือกันนะครับนะในเมื่อ พรรคส้มก็สนับสนุนเขาเป็นรัฐบาลแล้วนะครับก็จะได้เข้าไปบริหารช่วยกันบริหารเพื่อชาติบ้านเมืองให้รู้แล้วรู้รอดให้แสดงฝีมือเป็นจังหวะแสดงฝีมือให้มันเห็นนะครับนะก็อยากจะตอบไว้อย่างนี้นะครับนะประเด็นแรกเลยครับจริงๆแล้วพรรคส้มนะครับทฤษฎีและ รัฐมนตรีรัฐบาลชั่วคราวนะครับไม่ได้อยู่ในสมองพรรคส้มพรรคส้มเสนอทฤษฎีในการ ยุบสภาอย่างเดียวเพียงแต่ว่าพรรคส้มไม่มีอำนาจยุบสภานะครับนะก็เลย ไม่สามารถที่จะไปบังคับใครเขาได้นะครับแต่แล้วก็ตั้งทฤษฎีตรงนี้มากันสำหรับคนที่ ไม่ยุบสภาไม่ลาออกหรือจะพาประเทศให้เป็นทางตันก็เลยตั้งทฤษฎีนี้มาแล้วพอทฤษฎีนี้นะครับที่พรรคส้มนะครับไปโหวตให้นะครับนะแต่ไม่ร่วมก็เพราะว่าพรรคส้มก็จะรู้อยู่แล้วว่าการ ไปเป็นรัฐบาลที่พรรคส้มโหวตให้ถูกไหมครับนะก็เป็นรัฐบาลเพียงแค่ชั่วคราวนะครับไม่สามารถที่จะบริหารต่างๆได้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจนะครับนะเพราะฉะนั้นการเข้าไปร่วมรัฐบาลนะครับก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่พรรคส้มไม่เข้าไปร่วมรัฐบาลนั้นเมื่อถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันมีการเปลี่ยนไปแล้วเกิด นายกนะครับนะไม่ยอมยุบสภาตามที่วันนี้แล้วก็ไม่ลาออกไม่อะไรทั้งสิ้นไม่รับผิดชอบเลยพรรคส้มก็อยู่ในรัฐบาลนะครับก็จะเสียไปด้วยนะครับนั้นเพราะงั้นพรรคส้มนะครับจึงไม่เข้าไปอยู่ในรัฐบาลนะครับที่เข้าไปแล้วจะแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เพียงเข้าไปเพื่อจะเอาไปทำ ภารกิจนะครับต่างๆที่มันค้างคาอยู่ตรงนี้ให้สำเร็จแล้วก็ยุบสภาเสียเลือกตั้งคืนอำนาจให้กับประชาชนถูกไหมครับนั้นถ้าเกิดว่าพรรคส้มเข้าไปบริหารอย่างที่คุณจตุพรแนะนำนะครับนะอาจจะด้วยความหวังดีหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะถ้าเกิดเข้าไปบริหารแล้ว ข้อแรกเลยนะครับเพราะพรรคส้มบอกว่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาลในยุคปัจจุบันนี้อยู่แล้วถูกไหมครับนะและองคาพยพแบบนี้เข้าไปเข้าร่วมนะครับนะก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แล้วถ้าเกิดแก้ไขปัญหาบ้านเมืองต่างๆไม่ได้ถูกไหมครับมันก็จะมีหลายคนที่จะมาตำหนิพรรคส้มว่านั่นไงนะพอมีโอกาสจะได้เป็นรัฐบาลได้มีตำแหน่งรัฐมนตรีมันก็เอามันก็เหมือนนักการเมืองอื่นถูกไหมครับนะจะโดนแน่ๆข้อที่สองก็คือเห็นไหมไม่เห็นเข้าไปก็ไม่เห็นทำอะไรสำเร็จเลยมีเวลาเป็น 6-7 เดือน8 เดือนทั้งปีไม่เห็นทำอะไรถูกไหมครับเขาก็จะตำหนิพรรคส้มอีกอยู่ดีนะครับนะก็อยากจะบอกคุณจตุพรไว้อย่างนี้นะครับนะขอบคุณในความหวังดีนะครับนะแต่ว่านะครับ ไม่ต้องให้พรรคส้มเข้าไปร่วมรัฐบาลหรอกครับนะถ้าเกิดกรณีมีรัฐบาลชั่วคราวพรรคส้มเขาจะอยู่แบบนี้นะครับนะอยู่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่ดีนะครับไม่ให้ใครมาโกงกินชาติบ้านเมืองถูกครับตรวจสอบให้ดีนะครับและเป็นพรรคการเมืองที่ดีนะครับไว้รอการเลือกตั้งนะครับในคราวหน้าจะได้เปลี่ยนตัวเลือกให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ต้องมาตำหนิว่ามันมีแต่นักการเมืองชั่วๆนักการเมืองแบบเดิมๆที่คุณจตุพรหรือเคยคนอื่นนะครับเคยพูดไว้นะครับนะก็เหลือพรรคส้มเป็นพรรคการเมืองที่ดีเป็นพรรคการเมืองที่เป็นความหวังนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนะการที่เขาเสนอทฤษฎีรัฐบาลชั่วคราวนั้นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพรรคส้มนะครับนะมีคนมีความรู้มีความสามารถนะครับสามารถที่จะแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศชาติได้นะครับนะเป็นทางออกนะครับนะเป็นที่เป็นหวังเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับนะก็อยากจะตอบคุณจตุพรเช่นนี้ครับนะสวัสดีครับ